สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พา ทุกท่านนะครับมาอ่านนะครับ หรือจะเรียกว่ามารีวิวก็ได้ครับ เนี่ยครับแนวทางนี้ฮะแนวทางการชันสูตรศพคดี การตรวจผู้ป่วยคดี และการจัดทำเอกสารทางคดีนะครับสำหรับแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปนะครับ ปี สองห้าหกสอง นะครับ ก็ปีนี้นะครับ โดยราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ แม้ปกและลายจะใช้คำว่าสำหรับแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปนะครับ แต่ผมว่าก็อาจจะเหมาะกับ กลุ่มอื่นด้วยนะครับ เช่นสมมติเป็นแพทย์เฉพาะทางเนี่ยครับ ที่อยู่ตามโรงพยาบาลใหญ่ๆเงี้ยแล้วยังต้องมาอะไรล่ะหารเวรนิติเวชอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะเรียนจบเมดจบศัลย์มาอะไรเงี้ยไม่ได้จบทางนิติเวชโดยตรง แต่ต้องอยู่เวรนิติเวชผมว่าแนวทางนี้ก็มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าการ ในคลิปนี้นะฮะต้องบอกว่าไม่ใช่การต้องบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยคงไม่ได้พาอ่าน ทีละหน้านะครับผม เพราะว่าแม้จะมีแค่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด หน้านะครับในแนวทางนี้ แต่พาอ่านทีละหน้าก็เสียเวลานะครับ พามาดูตรงที่มันน่าสนใจดีกว่านะครับ มาดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็ สารบัญ นะครับ จะเห็นว่ามีอยู่สามบทนะครับ สี่สิบเจ็ด หน้าถ้าไม่รวม ถ้าไม่รวมพวกไอ้บรรดานุกรมอะไรก็มีสักสี่สิบกว่าหน้านะครับ ก็จะมีบทที่หนึ่งนะฮะแนวทางการชันสูตรศพนะครับ และก็การจัดทำเอกสารเกี่ยวกับเรื่องศพนะครับอันนี้บทหนึ่งเนาะ นะครับ อันที่สองก็แนวทางการตรวจผู้ป่วยคดีนะครับ คนไข้ที่อาจจะเป็นคดีใช่ไหมครับ ฟ้องร้องกันเนาะแล้วก็การจัดทำเอกสารนะครับ อันที่สามนะครับก็ <coughs> โทษครับ เป็นพวกเกี่ยวกับความเสียหายทางเพศนะครับ แล้วก็การจัดทำเอกสารทางคดีเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับ ก็มีสามอันใหญ่ๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ อย่างแรกนะที่น่าสนใจอันแรกก็คงเป็นเนี่ยครับ หัวข้อ หนึ่งจุดสาม นะครับ เรื่องหน้าแปดนะเรื่องถ่ายรูปนะครับ ไม่รู้จะถ่ายยังไงนะบางทีเนาะ ก็อาจารย์เขาก็แนะนำไว้ในแนวทางครับว่าหนึ่ง ถ่ายศพให้สัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมในมุมกว้างนะครับ อันที่สองก็ถ่ายหน้าตรงนะครับ อันที่สามก็ถ่ายหลักฐานที่ระบุเอกลักษณ์คนได้นะครับ เช่นรอยสัก นะครับตำหนิ อันที่สี่ก็เนี่ยครับพยาธิสภาพหรือรอยโรคและการบาดเจ็บที่สำคัญนะครับ และอันที่ห้านะครับภาพถ่ายต้องมีมาตรวัดประกอบ ในแนวทางนี้ไม่มีรูปให้ดูนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดอ่อนนะครับเนี่ยมีแต่ตัวหนังสือทั้งแนวทางเลยไม่ค่อยมีรูปครับ แต่ถ้าจะพูดให้นึกภาพออกก็จะเป็นพวกอ่ะอย่างเช่นเวลามีแผลเงี้ยแล้วมีทำรูปเป็นไม้บรรทัดเล็กๆวางทาบอย่างเงี้ยนะครับ เนาะอันนี้เรื่องถ่ายภาพ หนึ่งจุดสี่ นี้ก็น่าสนใจนะครับ เรื่องการส่งศพนะครับ แพทย์ต้องแจ้งพนักงานสอบสวนนะครับ ให้ส่งทั้งศพนะครับ หรือบางส่วน ไปชันสูตรเพิ่มเติมในกรณีต่อไปนี้ครับ ที่อาจารย์ก็แนะนำไว้ก็เช่น หนึ่ง ไม่รู้ใครไม่รู้ว่าคนตายเป็นใครนะครับ สอง ศพเป็นโครงกระดูกนะครับ สาม ศพไม่เกรียมเลยนะครับ สี่ นะครับ เกิดจากหรืออาจเกิดจากถูกผู้อื่นทำให้ตายนะครับ ข้อห้านะครับตายโดยที่ พนักงานอะไรเจ้าพนักงานครับอ้างว่าปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ อันที่หกนะครับผิดตายผิดธรรมชาติในระหว่างอยู่การควบคุมของเจ้าพนักงาน ซึ่งอ้างว่าปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ อันที่เจ็ดนะครับเด็กที่ตายโดยไม่คาดคิดหรืออธิบายไม่ได้นะครับ อันที่แปดก็การตายจากสารพิษนะครับยกเว้นกรณีที่ได้รับสารพิษแล้วมีประวัติการรักษาและไม่พบร่องรอยบาดเจ็บนะครับอันนี้ละเอียดหน่อยเนาะ อันที่อันต่อมาก็คือการตายเกิดจากจราจรนะครับเฉพาะกรณีที่บาดเจ็บและหรือสาเหตุการตายไม่ชัดเจนนะครับ อันที่เก้าก็การตายที่เกิดจากกรณีต่อไปนี้เช่นบาดเจ็บจากการทำงานไฟดูดนะครับจมน้ำโดยที่ไม่มีใครเห็นนะครับยกเว้นกรณีที่มีประวัติการรักษาเพียงพอหรือว่าไม่มีข้อสงสัยนะครับ อันที่สิบนะครับสันนิษฐานสาเหตุการตาย ไม่ได้นะครับ สิบสองนะครับ มีผู้ใดผู้หนึ่งนะครับเช่นพนักงานสอบสวนญาติหรือแพทย์ผู้ชันสูตรสงสัยในสาเหตุการตายนะครับ หรือพฤติการการตายอ่ะก็อย่างเช่นเราเป็นหมอใช่ไหมครับสงสัยว่าตายจากอะไรวะนะครับผมก็ส่งไปได้นะครับผม แล้วเคสสุดท้ายก็คือ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ก็เจอบ่อยเนาะประเภทที่ว่าผลประโยชน์ของผู้ตายครับเพราะโดยเฉพาะพวกที่มีมรดกเยอะๆทำประกันไว้เยอะๆอันนี้ก็น่าส่งนะครับผม อาจารย์เขาหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่าถ้าส่งทั้งศพนะครับ คนส่งศพไม่ควรออกหนังสือรับรองการตายนะครับควรให้หมอที่เขาชันสูตรออกดีกว่านะครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับไม่ได้ตรวจก็อย่าไปออกนะครับ อ่ะต่อมานะครับก็การเขียนรายละเอียดเวลาเขียนใบชันสูตรว่าง่ายๆนะครับผม ก็มีไฮไลท์ที่น่าสนใจก็เช่นนี่ครับ อันนี้นะครับระบุหรือสาเหตุ ระบุหรือสันนิษฐานสาเหตุการตายเท่าที่ทำได้นะครับอันนี้ก็แปลได้ง่ายๆเลยนะครับว่าก็คือถ้าระบุได้ชัดเจนก็ระบุไปนะครับ ถ้าไม่ค่อยรู้หรือไม่รู้ก็ไม่ต้องพยายามฝืนระบุนะครับก็เขียนไปว่าไม่รู้เนาะแต่เดี๋ยวเขาจะมีรายละเอียดตรงข้อห้าอีกทีนะครับพฤติการการตายไม่จำเป็นต้องเขียนนะครับ ข้อห้าก็มาดูข้อห้านะครับ นี่ครับนี่ครับกรณีนี่ครับการระบุสาเหตุการตายนะครับ นี่ครับกรณีผลตรวจรวมทั้งประวัติไม่พบการผิดปกติก็ให้เขียนว่าไม่ทราบนะครับผม unknown cause of death หรือ unattended death นะครับ กรณีตายจากภาวะแทรกซ้อนอันนี้ก็ถ้าระบุได้ก็ระบุไปนะครับ นี่กรณีพบพยาธิสภาพที่ทำให้ตายได้มากกว่าหนึ่งพยาธิสภาพนะครับ โดยแต่ละอย่าง อะไรมีพฤติการการตายต่างกันนะครับ นะครับเช่นขณะว่ายน้ำมีอาการคล้ายโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ แล้วไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำหรือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบก็ให้เขียนว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการตายที่แน่ชัดนะครับ กรณีพบพยาธิสภาพหลายสาโทษครับก็พูดใหม่ลิ้นพันขอโทษครับกรณีที่พบพยาธิสภาพหลายพยาธิสภาพซึ่งร่วมกันแล้วอาจเป็นสาเหตุการตายได้นะครับก็ให้เขียนพยาธิสภาพทั้งหมดร่วมกันเป็นสาเหตุการตายนะครับ เนาะ ถ้า ให้ส่งศพนะครับผมไม่ว่าจะทั้งศพหรือบางส่วนนะครับก็ให้เขียนเพิ่มเติมว่า ควร โอ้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 โทษครับ แหมมันไฮไลท์ยากจังอ่ะนี่ครับก็ให้เขียนว่าควรส่งศพไปชันสูตรเพิ่มเติมนะครับเนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจนะครับแต่ผมข้ามไปแล้วกันนะครับ ผมพามาดูตัวอย่างเลยดีกว่าครับ เพราะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ แนวทาง ฉบับนี้เลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็น คือเราเนี่ยตอน อย่างผมเองนะคือตอนเรียนนิติเวชนะตอนเป็นสมัยนักศึกษาแพทย์มันเรียนน้อยมันเรียนไม่เยอะนะครับบางทีมาปฏิบัติงานจริงมันนึกไม่ออกนะครับ เวลาอ่านตำราบางทีถ้ามีแต่ทฤษฎีมันก็ มันก็พออ่านมันก็อ่านจะอาจจะพอรู้เรื่องแต่ปัญหาใหญ่ก็คือเวลาตำรวจให้ใบมาเขียนเนี่ยบางทีไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงนะครับอันนี้มีตัวอย่างช่วยครับก็ดีเลยนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราดูตัวอย่างแล้วเนาะแล้วเราสงสัยว่าทฤษฎีเป็นยังไงเราก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับเรียนจากตัวอย่างผมว่ามันก็จับต้องได้เนาะนะครับดีกว่าเรียนแต่ทฤษฎีนะครับเนาะอ่ะไม่พูดมากพามาอุดครับพามาดูตัวอย่างดีกว่านะครับ อันแรกก็เคส ฆ่าตัวตายโดยการแขวนคอนะครับผมก็บรรยายไปตามนี้ไม่ไม่อ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับผมแต่นี้ก็สาเหตุการตายก็เสียชีวิตจากการแขวนคอนะครับ เคสที่สองถูกยิงเสียชีวิตนะครับผม ครับ อันนี้ก็เขียนไปใช่ไหมครับมีรายละเอียดว่าเวลาเท่าไหร่กระสุนใช่ไหมกระสุนปืนลูกโดดอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แสดงสาเหตุการตายเท่าที่ทำได้อ่าอันนี้น่าสนใจนะครับเห็นไหมครับหนึ่งเลยเขาใช้คำว่าสันนิษฐานว่านะครับ เนาะสันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากบาดแผลกระสุนปืนลูกโดดทางบริเวณส่วนอกด้านขวาครับทั้งนี้ควรส่งศพไปผ่าเพื่อชันสูตรเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะตรงกับไอ้นี่ไงครับเนี่ย ตรงกับทฤษฎีอันนี้ครับ เนี่ยครับเนี่ย ไอ้ข้อ หนึ่งจุดสี่ นะครับการส่งศพแพทย์ต้องส่ง โทษครับแพทย์ต้องแจ้งพนักงานสอบสวนให้ส่งศพไปชันสูตรเพิ่มเติมนะครับในกรณีต่อไปนี้เห็นไหมครับเนี่ย ก็ไล่เนื้อหามาที่ผมอ่านเมื่อกี้ไม่อ่านซ้ำแล้วครับยาวมากจะเสียเวลาคลิปนะครับ แต่ให้ดูเห็นไหมครับว่า ถูกยิงเสียชีวิตนะครับก็สันนิษฐานว่าตายจากกระสุนปืนทางนี้อกทรงอกด้านขวาทางนี้ควรส่งศพไปผ่าชันสูตรเพิ่มเติมนะครับอาจารย์เขาก็แนะนำเป็นอย่างนี้เนาะ อ่ะจราจรอันนี้ blunt head injury นะครับโอ้ไฮไลท์เสียแล้วไม่เป็นไรครับผมพอผ่านเลยแล้วกัน ก็อธิบายไปใช่ไหมครับว่ามีเกิดเหตุอะไรยังไงเนาะที่เกิดเหตุนะครับอ่ะนี่มี อะไรครับตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดด้วยนะครับก็อันนี้ก็เขาก็ระบุนะครับว่าเสียชีวิตจากสมองฉีกขาดเนื่องจากบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง นะครับอ่ะอันต่อมานะครับโรคชรานะครับผม ก็ตรวจสอบแล้วเท่านี้นะก็ใช้คำว่าสันนิษฐานว่านะครับเห็นไหมเนาะสันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากโรคชรานะครับ อ่ะต่อมากรณีที่ห้านะครับไม่ทราบสาเหตุเนาะนะครับ อะไรเนี่ยวันนี้วันที่เท่านี้เดือนนี้ครับศพวัยกลางคนครับมีรอยแผลผ่าตัดบริเวณนี้ นะครับผมนอนหงายบนทางเท้าไม่พบคราบเลือดนะครับ ตรวจว่าก็เจอแข็งตัวที่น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 ะครับผมกดจางนะครับเสียชีวิตมาประมาณเท่านี้นะครับ นี่ครับจากการตรวจสอบภายนอกไม่พบบาดแผลตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับก็เขียนอะไรครับยังไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้ ต้องทำการส่งศพไปผ่าชันสูตรศพเพิ่มเติมอ่า เห็นไหมครับเนาะอย่างนี้นะครับ อันต่อมานะครับบทที่สองนะครับการตรวจผู้ป่วยคดีนะครับผม คนไข้พวกนี้ก็อะไรล่ะ จะ จะเป็นคดงคดีขึ้นลงขึ้นศาลกันเนาะครับ ก็เราแล้วหมอเราจะเขียนเอกสารเวลาตรวจคนไข้พวกนี้ยังไงก็มีแนะนำไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่มันน่าสนใจแล้วกันนะครับก็นี่นะครับ ความเห็นนะฮะส่วนของอู้โอ้ยขอโทษครับอีกแล้วเนาะ ความเห็นนะครับก็ ต้องมีความเห็นหลักนะครับระยะเวลาการรักษานะครับ อาจารย์ก็แนะนำให้เขียนว่าใช้เวลารักษา ประมาณจุดๆๆนะครับก็เขียนไปถ้า ไม่มีโรคหรือภาวะแทรกซ้อนนะไอ้ถ้าไม่มีโรคหรือภาวะแทรกซ้อนนี่ไฮไลท์เลยนะครับเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับถ้าสมมติ สองอาทิตย์นี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมีโรคหรือภาวะแทรกซ้อนมันก็อาจจะนานกว่านั้นใช่ไหมครับหมอเราทุกคนรู้แล้วล่ะ complication นะครับก็ยิงยาวไปนะครับ อันนี้ก็ มีรายละเอียดอื่นๆนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับ กรณีส่งต่อรักษาเนี่ยให้ระบุในส่วนความเห็นว่าไม่สามารถประเมินระยะการโทษครับไม่สามารถประเมินระยะเวลาการรักษาได้ ควรให้โรงพยาบาลที่รับการส่งต่อรักษาเป็นผู้ประเมิน นะครับ อันนี้ก็ อะไรล่ะ เข้าใจได้ง่ายอยู่หรือว่า make sense อยู่หรอกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนรักษานะครับจะไปเขียนทำไมนะครับก็ให้หมอที่เขารักษาเขาประเมินก็ถูกแล้วนะครับผม อ่ะกรณีที่การรักษายังไม่สิ้นสุดนะครับ อ่ะสมมุติเราเป็น specialist อยู่ในโรงพยาบาลศูนย์ใช่ไหมครับแล้ว การรักษายังไม่สิ้นสุดบางทีมันก็บอกไม่ได้นะครับเนาะก็เขียนว่าใช้เวลารักษาอย่างน้อยจุดๆๆนะครับทั้งนี้ต้องติดตามผลการรักษาต่อไป นะครับ โอเค อันอื่นก็มีเรื่องตรวจยาเสพติดตรวจแอลกอฮอล์ลองอ่านนะครับผม เดี๋ยวผมข้ามเนาะครับมานี่ดีกว่านะครับตัวอย่างนะครับ เหมือนเดิมนะครับเรียนจากตัวอย่างเข้าใจง่ายนะครับผมเพราะสุดท้ายหมอเราอย่างเราเนี่ย นะครับก็ต้องไปเขียนไอ้ใบพวกนี้อยู่ดีนะครับ ตอนนี้ตำบลที่ตรวจโรงพยาบาลจุฬาไม่เป็นไรช่างมันนะครับ เคสนี้อะไรนะครับอุบัติเหตุจราจรนะครับผม ยังไงเนี่ยพบแผลเท่านี้กระดูกไหปลาร้าต้นขาหักเอ็นเข่าฉีกด้วยครับผ่าตัดใส่ก็นี้ใช้เวลารักษาประมาณสี่เดือนนะครับ ถ้าไม่มีโรคหรือภาวะแทรกซ้อนนะครับอันนี้ก็รอบคอบดีนะครับมีการวงเล็บเขียนเป็นภาษาไทยด้วยเลยครับว่าสี่เนาะ นะครับ ใช้ได้เนาะน่าสนใจนะครับประเด็นนี้เนาะเนี่ยครับเนี่ยสี่แล้วก็ในวงเล็บว่าสี่เขียนเลขสี่ อะไรเขียนสี่ภาษาไทยกำกับไว้ด้วยอืม น่าสนใจนะครับ อ่ะอุบัติเหตุจราจรสองนะครับอันนี้ส่ง ไปรักษาโรงพยาบาลอื่นตามสิทธิ์นะครับก็มีแผลเท่านี้นะครับผม อันนี้รู้สึกน่าจะคล้ายๆเคสนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยครับเนี่ยรายละเอียดคล้ายๆเคสที่หนึ่งเลยนะครับ แต่นี้ส่งต่อไปรักษาตามสิทธิ์ก็เห็นไหมครับเขียนยังไม่สามารถประเมินระยะเวลารักษาได้ควร ให้โรงพยาบาลที่ อะไรครับที่รับการส่งต่อรักษาเป็นผู้ประเมินนะครับ อ่ะอันนี้จราจรสามนะครับอุบัติเหตุจราจรสามมีตรวจแอลกอฮอล์ด้วยเคสนี้นะครับ นะครับแต่อันนี้อะไรครับนี่ <laughs> ผู้ป่วยปฏิเสธการตรวจตามคำร้องขอของพนักงานสอบสวนนะครับ <laughs> ตำรวจก็ตรวจนะครับแต่แต่คนไข้ปฏิเสธนะครับ อันนี้ความเห็นของหมอก็เนี่ยครับบาดเจ็บประมาณสิบวันถ้าไม่มีโรคหรือภาวะแทรกซ้อน นะครับ ตำรวจขอตรวจไม่ตรวจแสบเหมือนกันนะครับอ่ะโอเค เคสต่อมานะครับบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับ ก็ ก็ตรวจที่พบแรกรับเป็นอย่างนี้นะครับไล่ไล่ไล่กันมานะครับสรุปสุดท้ายใช้เวลารักษาประมาณสี่เดือนนะครับ ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนอันนี้ก็น่าสนใจตรงในวงเล็บเห็นไหมครับไม่ได้เขียนเลขอาราบิกอย่างเดียวเนาะเขียนวงเล็บด้วยว่าสี่เดือนนะครับ เคสห้านะครับถูกทำร้ายร่างกายด้วยของมีคมนะครับและของไม่มีคมนะครับเอาแทงกันนะครับแถมมีของไม่มีคมด้วยนะครับกดรายละเอียดก็ตามนี้นะครับ บางทีวัยรุ่นตีกันเนาะนะครับก็ความเห็นนะครับใช้เวลารักษาประมาณสองเดือน ถ้าไม่มีโรคหรือภาวะแทรกซ้อนนะครับ อันนี้ในเนื้อหามีบอกนะแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดถึงครับลองไปอ่านเพิ่มนะครับไอ้ตรงที่ว่าการ ให้ความเห็นนะครับอันนี้มีเขียนเพิ่มเติมด้วยว่าการบาดเจ็บอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที นะครับ อันที่หกนะครับอันนี้โดนปืนยิงนะครับผม ก็ยังไงอะแลกรับหมดสติไม่รู้สึกตัวช็อกเสียเลือดมากนะครับแผลกระสุนทางนี้ ทางเข้าทางออกนะครับ ก็ใช้เวลารักษาประมาณหกสัปดาห์ทางนี้ต้องติดตามผลการรักษาต่อไปนะครับอ่าอันนี้ก็แสดงว่าเป็น กรณีนี้ครับโทษนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนไปให้ดูนะครับพูดปากเปล่าเดี๋ยวงง เห็นไหมการรักษายังไม่สิ้นสุดและยังไม่สามารถระบุระยะเวลา การรักษาที่แน่นอนได้นะก็ใช้ว่าโทษครับไม่ใช่อย่างนั้นต้องให้เขียนว่าใช้ระยะเวลารักษาอย่างน้อยจุดๆๆแต่ทั้งนี้ต้องติดตามผลการรักษาต่อไปอ่าเห็นไหมครับเนาะ ก็ก็ก็ make sense นะครับเนาะ เพราะว่าก็มันยังรักษาไม่เสร็จนะนะครับผมมันก็ต้องติดตามมันต่อ นะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็เพิ่มเติมมาเหมือนเมื่อกี้ฮะ ว่าอาจตายได้เลยนะครับถ้าไม่ได้รักษากันอย่างทันท่วงทีนะครับ อ้าวการบาดเจ็บมีความซับซ้อนนะครับเคสที่เจ็ดนะครับก็บาดแผลโอ้เยอะนี่นะครับกระดูกหักด้วยนะครับเส้นเลือดแดงก็เส้นเลือดแดงใหญ่ฉีกขาดอีกนะครับสะโพกบาดเจ็บครับโอ้นี่เยอะนะครับ ก็ความเห็นนะการบาดเจ็บใช้เวลารักษาอย่างน้อยหนึ่งปีทั้งนี้ต้องติดตามผลการรักษาต่อไปก็คล้ายๆเคสเมื่อกี้นะครับผมเนาะ นี่เห็นไหมฮะขณะนี้ผู้ป่วยยังรับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเนาะบางทีมันก็ยังบอกได้ไม่แน่ชัด นะครับ นี่นะอย่างเคสเนี้ยนะครับ แต่เคสนี้เขาไม่ได้เขียนเนาะว่า ขณะนี้กำลังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่แต่อันนี้เขาแต่เคสนี้เขาเขียนละเอียดดีนะว่าขณะนี้ผู้ป่วย ยังรับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ นี่อันนี้ก็คล้ายๆกันครับหากไม่รักษาทันทันท่วงทีก็ตายครับ อ่าเคสนี้ตรวจ สารเสพติดนะครับ ก็ผลการตรวจเบื้องต้นพบเมทแอมเฟตามีนในปัสสาวะเป็นบวกนะครับ พบตัวแอลกอฮอล์ด้วยครับเคสนี้นะครับโอ้ไฮไลท์บานเบอร์เลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับปล่อยไปเลยแล้วกัน นะครับ นี่เวลาเขียนความเห็นนี่น่าสนใจนะครับ อาจนะครับใช้คำว่าอาจอาจเสพสารเมทแอมเฟตามีนควรทำการตรวจยืนยันผลต่อไป นะครับอ่าเห็นไหมครับเนาะดูการใช้คำที่อาจารย์เขาแนะนำมานะครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับขอขอขอผมแวะแวะจิบน้ำแป๊บหนึ่ง บทที่สามนะครับ การตรวจ ผู้เสียหายกรณีความผิดทางเพศนะครับ ความผิดทางเพศนะครับ ข่มขืนไม่ข่มขืนอะไรก็ทำชำเราอะไรพวกนี้เนี่ยแหละนะครับผม ที่น่าสนใจก็เนี่ยแหละครับ ความเห็นนะครับ เขาชอบถามความเห็นหมอเนาะนะครับ ยังไงบ้างครับ อาจารย์เขาหนึ่งเลย อาจารย์เขาแนะนำว่าให้ใช้คำว่าการล่วงล้ำของอวัยวะเพศชายหรือสิ่งอื่นใดนะครับ ก็ก็รอบคอบดีนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นอวัยวะเพศชาย หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับเนาะ อืม ไม่จำเป็นต้องให้ระยะเวลาว่าเกิดมานานเท่าไหร่นะครับ แล้วไม่ควรเขียนคำว่าข่มขืนในรายงานชันสูตรนะครับเนาะ <laughs> ก็ make sense นะครับ เกิดมานานเท่าไหร่มันบอกคงบอกยากนะครับผม แล้วก็ไอ้ข่มขืนเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่นะบางทีก็อาจจะสมยอมกันเองก็ได้เนาะนะครับ ก็ make sense อยู่อาจารย์เขาก็แนะนำดี นะครับ อันต่อมาการให้ความเห็นการล่วงล้ำทางช่องคลอด นะครับ โอ้โห อันนี้นี่ มี มีเท่าไหร่เนี่ย โทษนะครับ หนึ่ง นับจากเส้นนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ซีนาริโอ หรือห้า กรณีนะครับ น่าสนใจเนาะ เดี๋ยวมาไล่อ่าน อันนี้ละเอียดหน่อยละกันนะครับ เนาะ พอผมดูแล้วก็น่าสนใจนะ กรณีแรกครับ ก็ตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับ เกี่ยวกับ ตัวอสุจิให้ผลบวกนะครับ ก็จะให้ความเห็นว่า ตรวจพบหลักฐานว่ามีการล่วงล้ำของอวัยวะเพศชายหรือสิ่งอื่นใดทางช่องคลอดนะ เห็นไหมครับ ต้องมีคำว่าหรือสิ่งอื่นใดทางช่องคลอดแบบที่แนะนำตรงเนี่ยครับ ตรงให้ความให้ความเห็น ข้อ สี่จุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ จะใช้คำอื่นก็ได้นะครับ ที่มีความหมายเดียวกันนะครับ อันนี้เคสแรกครับ ตรวจตัวอสุจิแล้วเจอ ให้ผลบวกนะครับ อันที่สอง ตรวจเกี่ยวกับน้ำอสุจิ ให้ผลบวกนะครับ แต่ไม่พบตัวอสุจินะครับผม อันนี้เขาจะให้ความเห็นว่า ตรวจพบหลักฐาน อาจจะเห็นไหมครับ ใช้คำว่าอาจจะนะครับ โทษโทษนะครับ นี่ พอไม่เจอตัวอสุจิเนี่ย ก็ใช้คำว่าอาจจะนะครับ มีการล่วงล้ำของอวัยวะเพศชาย หรือสิ่งอื่นใด ในทางช่องคลอดนะครับ โดยมีข้อแม้ว่าทั้งนี้แม้จะเป็นผลบวกแบบอ่อนก็ตามนะครับ คือไม่ง่ายก็คือ weakly positive ก็เอาแล้วนะครับผม แต่มันไม่ได้ฟันธงแบบกรณีแรกเห็นไหมครับเนาะใช้คำว่าอาจจะนะครับ กรณีที่สามนะครับ ตรวจเกี่ยวกับตัวอสุจินะครับ และน้ำอสุจิเป็นลบนะครับ แต่เยื่อพรหมจารีฉีกขาดใหม่นะครับ จะให้ความเห็นว่า ตรวจพบหลักฐานว่าอาจจะมีการล่วงล้ำของอวัยวะอื่น โทษครับ อาจจะมีการล่วงล้ำของอวัยวะเพศชายหรือสิ่งอื่นใดทางช่องคลอด ก็อันนี้ก็จะให้ความเห็นเหมือนเคสที่ สอง นะครับผมเนาะคือก็ไม่ฟันธงละเพราะมีคำว่าอาจจะนะครับ กรณีต่อมาเคสที่สี่นะครับ ตัวอสุจิและน้ำอสุจิเป็นลบนะครับ แล้วก็พรหมเยื่อพรหมจารีเนี่ย ฉีกขาดเก่าอันนี้ใหม่ใช่ไหมครับอันนี้เก่านะครับ เขาก็จะเขียนว่าอาจจะเคยครับ นี่ครับ ใช้คำว่าอาจจะเคยนะครับ มีมีการอาอาจจะเคยผ่านการล่วงล้ำนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับของอวัยวะเพศชาย หรือสิ่งอื่นใดทางช่องคลอดนะครับ อาเคสสุดท้ายนะครับ น้ำอสุจิเป็นลบนะครับ ตัวอสุจิเป็นลบนะครับ เยื่อพรหมจารีไม่ฉีกขาดนะครับ จะให้ความเห็นว่าไม่พบหลักฐานนะครับ ไม่พบหลักฐานเนาะ สำคัญนะ ไม่พบหลักฐานนะครับ การล่วงล้ำของอวัยวะเพศชายหรือสิ่งอื่นใดทางช่องคลอดนะครับ น่าสนใจนะ อันนี้ครับผมเนาะ เพราะว่าบางทีตอนสมัยเรียนก็งงจริงๆนะไอ้ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ท่านอื่นงงไหมนะแต่ผมเนี่ยงงจำได้ครับ แต่พอมาอ่านแนวทางนี้เออเขาเขียนดีนะครับ เนาะ มีอย่างอื่นด้วยนะครับล่วงล้ำทางทวารหนัก อุ้ยขอโทษครับแหมเมาส์ อะไรยาก ล่วงล้ำทางทวารหนักนะครับ เอ่อล่วงล้ำทางช่องปากนะครับลองไปอ่านเพิ่มเติมดูได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ตัวอย่างเลยดีกว่านะครับกรณีความผิดทางเพศนะครับ เนาะ อ่าเคสแรกนะครับผมก็รู้ตัวพูดคนไข้คุยรู้เรื่องเล่าเหตุการณ์ไม่พบบาดแผลนะครับ ฉีกขาดใหม่นะครับผม มีแผลถลอกอะไรก็ว่าตรวจพบตัวอสุจิ นะครับปากช่องคลอดแต่ส่วนประกอบของน้ำอสุจิเนี่ยไม่เจอนะครับผม อันนี้เขาเขียนว่าอะไรครับเจอตัวใช่ไหมครับก็บอกเลยตรวจพบว่ามีการล่วงล้ำของอวัยวะเพศ ชายทางช่องคลอดนะครับผม โอเคนะครับ แต่อันนี้ตัวอย่างกับทฤษฎีผมว่าไม่สอดคล้องกันเนาะนะครับอันนี้เขียนว่ามีการล่วงล้ำของอวัยวะเพศชายทางช่องคลอดนะครับแต่ถ้าจำได้ใช่ไหมครับ ตรงทฤษฎีเนี่ย ผมเลื่อนให้ดูเนาะ เขาจะเขียนเนี่ยครับทั้งไออันนี้เองก็เถอะนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ น่าจะเขียนว่าการล่วงล้ำของอวัยวะเพศชายหรือสิ่งอื่นใด นะครับผม ต่อนะครับต่อตัวอย่าง เคสสองนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้ ฉีกขาดใหม่ของเยื่อพรหมจารีนะครับ เอ่อไม่เจอแผลนะครับ ไม่พบตัวอสุจินะครับ อันนี้ไม่เจอตัวอสุจิเนาะแต่ตรวจพวกแต่พวกพวกสารประกอบที่เป็นน้ำตัวอสุจิเนี่ยอันนี้เจอนะครับ เนาะตัวไม่เจอแต่สารประกอบอสุจิเนี่ยเจอนะครับ อันนี้ก็ตรวจหลักฐานว่าก็เขาก็เขียนว่าความเห็นนะครับว่าอาจจะเห็นไหมอาจจะ มีการล่วงล้ำหรือสอดใส่สิ่งใดๆเข้าไปในช่องคลอดเอออันนี้ผมว่า อันนี้ผมว่าเขียนดีนะนะครับเพราะว่าสิ่งใดๆเนี่ยมันหมายถึงอวัยวะเพศชายก็ได้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่อวัยวะเพศก็ได้เนาะอันนี้อันนี้ผมว่ารอบคอบดีนะครับอันนี้ตรงกับทฤษฎี ทฤษฎีผมเลื่อนให้ดูเลยไม่เป็นไรยอมเสียเวลานะ จะได้ชัดๆนะตรงกับทฤษฎีอันนี้นะว่าอวัยวะเพศชายหรือสิ่งอื่นใดเนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับเลื่อนลง เคสสามนะครับผมอ่านี้มีแผลฟกช้ำบริเวณท้องน้อยนะครับคลาสสิกเลยนะครับ ข่มขืนตุ้ยท้องนะครับผมต่อยท้องนะ แผลฉีกขาดเก่า แต่แต่ผมพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกเนาะนะครับเป็นหมอเราไม่ใช่คำว่าข่มขืนเนาะนะครับแต่เอาเป็นว่า ขอถอนคำพูดแล้วกันอาบนอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับผมผมก็ด่วนสรุปไปหน่อยนะครับอ่ะแต่อันนี้คือพบแผลฟกช้ำบริเวณกลางท้องน้อยนะครับอ่ะพบฉีกขาดเก่าของเยื่อพรหมจารีนะครับ ตรวจไม่พบอสุจิและสารประกอบของน้ำอสุจิภายในช่องคลอดนะครับ อ่ะอันนี้เขาก็เขียนเมื่อกับมีแผลนะครับเขาก็เขียนว่า บาดแผลใช้เวลารักษาห้าวันถ้ามีภาวะแทรกซ้อนครับ ตรวจพบหลักโทษครับตรวจพบหลักฐานว่าอาจจะเห็นไหมครับ <coughs> ขออภัยครับอาจจะ ผ่านการล่วงล้ำของอวัยวะเพศชายหรือสิ่งใดๆทางช่องคลอดอ่ะอันนี้เขียนดีนะครับเห็นไหมครับ ไม่ฟันธงจนเกินไปนะครับอันนี้ตามทฤษฎีเนาะนะครับ ตัวอย่างที่สี่นะครับ อันนี้ก็ไล่มานะครับอ่าไม่มีแผลภายนอกอุ้ย ขอโทษนะครับต้องมานั่งแก้ตรงนี้บ่อยอ่ะแผลภายนอกไม่มีนะครับ ไม่พบการฉีกขาดของเยื่อพรหมจารีนะครับ ตัวอสุจิหรือส่วนประกอบของน้ำอสุจิก็ไม่เจอนะครับผม อ่ะอันนี้พอไม่เจอที่ช่องคลอดนะครับเขาไปหาที่ทวารหนักนะครับ ก็ไม่เจอนะครับ อ่ะพอไม่เจอทวารหนักเอาไปหาที่ปากด้วย ก็ไม่เจอนะครับ พอไม่เจออีกครับเอาทำไงครับ เป็น step ดีเนาะ ไปหาพวกเชื้อหนองในอะไรอย่างนี้ภายในช่องคลอดและทวารหนัก ก็ไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็เขียนว่า ตรวจไม่พบหลักฐานการล่วงล้ำของอวัยวะเพศชายหรือสิ่งใดๆเข้าไปในนางช่องคลอด นะครับ แต่แต่ไม่ได้ตรวจช่องคลอดอย่างเดียวเนาะตรวจทวารหนักตรวจปากก็เขียนไปให้หมดเลยนะครับ ว่าทวารหนักแล้วก็ช่องปากนะครับดีเนาะนะครับการเขียนรอบคอบ อันนี้ เคสต่อมานะครับรู้ตัวนะครับไม่มีแผลนะครับ อันนี้ตรวจเจอว่าท้องเลยนะครับสิบสองสัปดาห์อันนี้ก็ มีการล่วงล้ำของอวัยวะเพศชายทางช่องคลอดนะครับอันนี้ตรวจเจอว่าเป็นท้องไปเลยนะครับ ตัวอย่างที่หกนะครับผม อันนี้ยังไงเนี่ยเอออันนี้คุยไม่รู้เรื่องนะง่วงซึมตอบสนองช้านะครับ เล่าเหตุการณ์ได้บ้างนะครับ ไม่พบบาดแผลภายนอกนะครับ แผลที่ทวารหนักก็ไม่เจอนะครับอืม ตรวจพบอสุจิ และส่วนประกอบของอสุจิ ในช่องทวารหนักนะครับ แต่ไม่พบ บริเวณรอบขอบทวารหนักนะครับอ่ะ อันนี้ก็เขียนว่าตรวจพบ ก็เจอตัวอสุจิเนาะนะครับ ก็เขียนว่ามีการล่วงล้ำของอวัยวะเพศชายทางทวารหนักอะไรนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ อ่าต่อมานะครับ รู้สึกตัวดีพูดคุยอันนี้อ่านี่เล่าได้เองนะครับไม่เจอแผลภายนอกเหมือนกันนะครับ แผลฉีกขาดขอบไม่เรียบที่ทวารหนักนะครับ ลึกถึงชั้นเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังตรวจไม่พบอสุจิ และสารประกอบของน้ำอสุจินะครับ อ่าอันนี้เขาก็ใช้คำว่าอะไรครับอ่ะมันมีแผลใช่ไหมก็ต้องบอกนะครับอ่าอันนี้แผลหายเจ็ดวันถ้าไม่แทรกซ้อนครับ อันนี้ก็ตรวจแล้วถามว่าอาจจะใช่ไหมครับผมเพราะว่าตัวอสุจิก็ไม่เจอสารที่เป็น สารส่วนประกอบของน้ำอสุจิก็ไม่เจอนะครับก็อาจจะมีการล่วงล้ำของอวัยวะเพศชายหรือสิ่งอื่นใดทางทวารหนักนะครับ โอเคครับก็จบแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอะไรล่ะพวกคำศัพท์แหละนะครับผม ก็ ถ้าจะให้สรุปนะครับผมก็หนึ่งนะครับแนวทางนี้เขาจะพูดเรื่องตรวจศพนะครับผมว่านี้เจอบ่อยนะครับโดยเฉพาะน้อง intern นะครับถึงเป็น staff เนี่ยนะครับที่ต้องหารเวรนิติเวชนะครับศพได้เจอแน่นะครับผมส่วนผู้ป่วยคดี นะครับกับ ผู้ป่วยความผิดปกติทางเพศนี่อันนี้เจอมากเจอน้อยก็คงแล้วแต่ดวง นะครับผมเนาะอันที่สองคือหนังสือเล่มโทษครับแนวทางอันนี้เนี่ยถ้าแนะนำให้อ่านเนี่ยผมว่าแนะนำอ่านตัวอย่าง นะครับผมเนาะมันจะทำให้เราเห็นภาพชัดเลยแหละนะครับแล้วก็ถ้าสงสัยอะไรเนี่ยก็ย้อนไปหาทฤษฎีที่อาจารย์เขาเขียนไว้ ใน ในหน้าก่อนๆที่จะถึงหน้าตัวอย่างนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ